มันก็สงสัยแล้วพอเสื่อมมันสงสัยไงแต่ผู้ปฏิบัติรู้ปฏิบัติไปรับครูบาอาจารย์ท่านแนะนำมาแล้วมาปฏิบัติมันไม่มีข้อสงสัยเลยมันยิ่งปฏิบัติมันยิ่งก็สว่างสว่างไปเรื่อย มันเปรียบอย่างของที่มืดอยู่เราเอาไฟฉายไปส่องเอาไฟไปส่องมันนี่มันจะสว่างมันสว่างสว่างไปเรื่อยสว่างไปเรื่อยสว่างไปเรื่อยสว่างไม่มีที่สิ้นสุดหรอก คือมันจะเข้าใจของมันไปเรื่อยเข้าใจของมันไปเรื่อยเข้าใจของมันไปเรื่อย มันไม่ใช่ว่ายิ่งปฏิบัติยิ่งสงสัยอยู่ ถ้าสงสัยอยู่เนี่ยความเพียรมีน้อยเลยสติไม่มีเลยทรงจิตไม่มีจิตไม่เป็นสมาธิยังสงสัยอยู่ ว่าจิตจะเป็นสมาธิเท่านั้นมันถึงมันจะแยกจิตกับแยกใจได้ มันถึงจะเดินวิปัสสนาได้ วิปัสสนาปัญญาได้ มันจะเห็นผู้รู้ ผู้รู้ที่ไม่มีตัวไม่มีตนไม่มีรูปไม่มีร่าง รู้ซื่อๆเนี่ยคำว่ารู้ซื่อๆนี่มัน หาก็ไม่เจอด้วยนะอาตมาบอกหาไม่เจอแต่หาจิตนี่มันยังเจออยู่นะเจอจิตเจอเหตุเจออะไรอยู่นะ แต่ถ้าจะเจอผู้รู้ที่ว่ารู้ซื่อๆเนี่ยต้องชำระล้างอย่างเดียว เดี๋ยวบอกตามหาไงตามหาไม่เจอ ไอ้คนพูดได้หมดแหละไอ้รู้ซื่อๆรู้ซื่อๆอาตมาบางทียังทำไม่ได้เลยรู้แล้วก็ยังมีเสพอารมณ์อยู่เลยเสพอารมณ์กามก็คือความพอใจกับไม่พอใจยังเสพอารมณ์ในกาม กามตัณหาอยู่เลยยังมีเสพอยู่นะ แต่เราก็สติของเราเรารู้เท่าทันเมื่อเรามีสติเราลึกรู้ปุ๊บเราก็รีบหยุดทันทีเลย เรารีบหยุดทันทีเฮ้ยไม่ได้นะ แต่ถ้าเมื่อไหร่เราระลึกไม่ทันโอ้ยมันก็มีไปบ้างนะ แต่ถ้าว่าสติทีเนี้ย แต่เราก็ต้องมาทบทวนอยู่ประเมินตนอยู่ทุกวันว่าสติเราหลุดไปขนาดไหนขนาดไหน ปฏิบัติไม่ประเมินตนก็ไม่ได้นะเขาเรียกว่าปฏิบัติแบบว่า เขาเรียกว่าหลับตาปฏิบัตินั่นแหละ คือไม่รู้หลับตาปฏิบัติเห็นไหมหลับเหมือนกับคนเดินเดินไปนั่นแหละคือไม่รู้อะไรเลยเขาถามอะไรก็ไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้ ชนอะไรก็ไม่รู้ จิตเป็นยังไงจิตเราเป็นยังไงก็ไม่รู้ การเดินทางของเราเป็นยังไงก็ไม่รู้อีกทวนจิตก็ไปก็ไม่ได้เพราะว่าปฏิบัติไม่รู้ไม่รู้อะไร ส่วนมากแล้ว <coughs> ถ้าคนปฏิบัติไปวางจิตถูกมันจะทวนมันจะรู้อาการของมันหมดเลยนั่งฟังนี่แม้แต่ว่านั่งฟังอาตมาเคยนะอันนี้ก็ไม่ได้ว่าอวดโอ้ตัวเองนะเคยเหมือนกันมีลูกศิษย์มาถามเนี่ยเหมือนเราเห็นตัวเราเนี่ยอาตมาบอกเลยเหมือนเห็นตัวเราเนี่ยที่เราเคยปฏิบัติมาน่ะ ลูกศิษย์ลูกหาของอาตมาที่อยู่พิษณุโลกเวลาสวดมนต์เนาะตอนนั้น อาตมาจะไลฟ์ <coughs> สวดมนต์ก็เสร็จอาตมาจะเป็นไลฟ์สดเนาะอยู่ที่วัดพิษณุโลกแต่ก็จะสนทนาธรรม ก็คือถาม ลูกศิษย์ลูกหาติดอะไรนี่พูดมานี่เหมือนเราดูตัวเองอีกคนหนึ่งของเรา เหมือนเราเห็นเนี่ย เหมือนอย่างสมมติว่าโยมมีแม่ชีถาม เราเหมือนเห็นตัวเราเลย มันเห็นตัวเราเลยเราคือมันเห็นอย่างนั้นเลยมันเหมือนว่าโอ้ยเหมือนเราปฏิบัติตรงนั้นเลยนะ เราถึงชี้ได้เราถึงกล้าพูดได้ แต่ถ้าไม่ปฏิบัติมาไม่กล้าพูดนะอาตมาก็ไม่กล้ารับปากไม่กล้านั่นนะ แต่ถ้าบางสิ่งบางอย่างที่เราปฏิบัติเนี่ยเรากล้าพูดได้เต็มปากเลยมาใครจะมาเถียง <laughs> สู้ตายเหมือนกันเลยทำไม ถ้ามาเถียงเลย เขาเรียกว่าพวกโลกสวยอะไรเอาตำรับตำรามาเถียงกับผู้ปฏิบัติมาสู้ตายเหมือนกันนะ <laughs> สู้ตายเหมือนกันนะ แต่ส่วนมากแล้วถ้าเอามาจริงๆเราก็ไม่เถียงกับเขาเราก็ให้เขาเป็นผู้ชนะนะใช่ไหมพอเราสู้อะไรสู้ตายคือเราสู้ใจตัวเองเราไม่สู้กับเขาก็ปล่อยเขา <laughs> แค่นั้นใช่ไหมนี่คือความหมายสู้ตายไม่ยอมมันคือเราสู้ตายใจเราเราไม่สู้ตายกับคนอื่น แต่ฟังดูงงไหมอาตมาบอกว่าสู้ตายมาสิ แล้วก็ให้เขามาเขาจะมาว่ายังไงเราก็รับฟังกันแล้วแต่สิ่งที่เราสู้เราคือสู้ใจตัวเองเนี่ยก็จบที่ตัวเรานะเขาจะมียังไงก็ช่างกันเหมือนอาตมานี่ไปนั่งคุย เขาเรียกว่า ศึกษาเราเรียนมาเยอะปัญญาเยอะเขาคิดว่าเป็นปัญญาท่องตามอย่างนั้นนะ เขาบอกอ๋อครับครับผมครับผมข้าน้อยข้าน้อย <laughs> ครับผมครับครับครับอย่างเดียวเลย ครับผมแต่ใจเรานี่ แต่เราครับนี่ข้างนอกเฮ้ยไม่ได้ข้างในเรานี่เฮ้ยมันจะสู้กับเขาแต่เราจริงๆเราไม่ได้สู้กับเขาเราสู้ใจเองเฮ้ยหยุดมันทะเลาะกันอยู่นะเฮ้ย <laughs> มันทะเลาะกันอยู่นะแต่เราไม่ได้ทะเลาะกับเขาไงแต่เราสู้ใจเองเราทะเลาะใจ จิตกับใจเราเนี่ยมันคือเขาเรียกว่าตัวตนทะเลาะกับอัตตาตัวตนของเรา จิตเราเนี่ยมันจะทะเลาะอัตตาตัวตนเมื่อไหร่ที่เรามีอัตตาตัวตนเมื่อไหร่นะ ถ้ามันคุมมันไม่อยู่แล้วก็มันออกไปปะทะกับเขาเนี่ยออกมาปะทะก็คือทางวาจาบ้าง ทางพละกำลังบ้างอาตมาบอกได้เลยแต่ถ้าเรามาสู้อยู่ข้างในเนี่ยเอาตรงนี้ ก็บอกครับผมครับผมเราไม่อะไรให้เขาชนะเองเราจะไป สู้เขาทำไมฮะเพราะเราไม่มีแพ้ไม่มีชนะอยู่แล้ว ปฏิบัติไม่ว่าจะเป็น เอาจากตำรามาก็ช่างอาตมาไม่เถียงตำราสอนถูก หมดเลยเถียงไม่ได้เราจะไปเถียงกับสิ่งที่เขาพูดมาถูกไหมถูก แต่เราปฏิบัติมาเราไม่ได้เห็นอย่างนั้น เพราะว่าตามตำรับตำราท่านว่ามาถูกหมดแหละเพราะอะไร เพราะมันออกมาจากพระโอษฐ์ บางสิ่งบางอย่างก็ออกมาจากคำของพระพุทธเจ้าเราก็ศึกษาเหมือนกัน เราไม่ใช่ไม่ศึกษาแต่บางสิ่งบางอย่างก็ไม่ออกมาจากพระพุทธเจ้า แต่พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าต้องบำเพ็ญตน ธรรมะเป็นของปัจจตังโอปนยิโก ผู้ปฏิบัติเท่านั้นจะพึงเห็นได้ด้วยตัวเองเราให้ความต้องตรงนั้นมากกว่า เราให้ความตรงนั้นมากกว่าเราไม่ใช่ว่าเราจะนั่นนะแต่ว่าโอ้ย ผู้ที่เรียนประโยค8ประโยค9หรือเรียนทำตุ้มทำตีทำเอกมาก็ช่าง เอา ชนะท่านพูดถูกหมดแหละก็เขาพูดถูกจริงไงแต่เขาพูดทางโลกโลกถูกอะธรรมะในโลกเขาพูดถูกหมดเลย แต่ธรรมะทางปฏิบัตินี่คือมันเราก็คือเขาต่อให้เราจะไปพูดว่าเราปฏิบัติไปนี่เขาไม่เชื่อหรอก แล้วเมื่อเขาไม่เชื่อเราจะเอายังไงอ่ะเพราะว่าเราก็ปล่อยเขาชนะไปแล้วแหละเพราะเขาพูดถูกไงเราบอกได้มาจากเนี่ยหนังสือ เขามีพยานหลักฐานนะแต่ของเราปฏิบัติเราไม่มีพยานหลักฐานแต่เรา คือผู้ปฏิบัติเนี่ย เราอยู่แก่ใจเราเราอยู่แก่จิตเราดังนั้นน่ะมาไม่กลัว เราก็ปล่อยให้เขาชนะแต่ว่าเราก็นี่แหละ จิตเรานี่มันจะสู้กับไอ้อัตตาตัวตนทันทีเมื่อไหร่มีอัตตาตัวตนเฮ้ยฉันรู้ธรรมะนะเอาแล้ว ที่นี่แหละข้อสำคัญ นี่แหละข้อสำคัญ ถึงบอกว่า เหมือนกับผู้เดิน ปัญญากับสมาธินี่ คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง คุยกันไม่รู้เรื่องเพราะเขาก็คิดว่าสมาธิที่เขาทำอยู่เนี่ยเป็นของดีแล้วเป็นของเจ๋งแล้ว เหมือนอาตมาบอกไว้อย่างหนึ่งเนาะเขาบอกว่าฤทธิ์เดชนี่ มีท่านหนึ่ง เขาบอกว่าฤทธิ์เดชนี่กระจอกไปเลยเราทำได้หมดอาตมาทักไปทันทีบางสิ่งบางอย่างท่านพูดถูกนะฤทธิ์เดชนี่มันไม่พาเราพ้นทุกข์ท่านพูดถูกแต่บางสิ่งบางอย่างท่านอวดโอ้เกินจริง อย่าอุตริ อย่าอุตริเราบอกอย่างนี้เลยอย่าอวดโอ้ว่าเป็นของกระจอกท่านทำให้ได้ก่อน ก่อนอื่นท่านทำให้ได้ก่อนถ้ายังท่านทำไม่ได้ท่านอย่าไปอวดโอ้อย่าไปประมาทเขา แต่อาตมาบอกได้เลยอาตมาพูดไว้เสมอว่าฤทธิ์เดชมีเก่งขนาดไหนก็ไม่พาพ้นทุกข์ ไม่พาพ้นทุกข์บางพระบางท่านนะพระอรหันต์บางท่านหรือพระอริยสงฆ์บางท่านฤทธิ์เดชมีสูงมาก สูงมากเขาเรียกฤทธิ์เดชนี่คือสังฆานุภาพของท่าน คือการบำเพ็ญของท่านแต่ละภพแต่ละชาติผู้บำเพ็ญเนี่ย คือมันบำเพ็ญไม่ได้แค่ชาตินี้นะ แต่บางท่านนี่สำเร็จแล้วนะ ยังเป็นพระที่ไม่มีฤทธิ์ไม่มีเดชก็มี เพราะว่าการบำเพ็ญของเขา การบำเพ็ญของเขา บางคนนี่ เห็นไหม บางคนนี่ก็ยังไม่ทันมีดวงตาเห็นธรรมแต่สามารถ ทำฤทธิ์แสดงฤทธิ์ได้อาตมาบอกมีไหมมี แต่ผู้ที่มาบอกอาตมาเคยเห็นเนาะโอ้ย เขาบอกว่าอะไรนะฤทธิ์เดชผู้นั้นกระจอกไปเลยเราทำได้หมดโอ้ยอาตมาทักทันทีเลย อย่าอุตริ อย่าอุตริว่าเจ้าของทำได้แล้วไปดูถูกเขา เจ้าของแค่เห็นจิตเห็นใจเฉยๆเจ้าของว่าของพิเศษแล้วบอกยังชำระไม่ได้เลยยังชำระอัตตาตัวตนยังไม่ได้เลย เราไม่ไหวเลยตอนนั้น หลุดเผลอไปมันนั่นสติเผลอไปเราพูดออกมาทันทีเลยถึงบอกว่า นี่แหละข้อสำคัญ ของผู้ปฏิบัติ แค่เห็นจิตเห็นจิตนี่ก็ยังไม่ใช่ไง ต้องชำระให้ได้จริงๆด้วยนะ ชำระให้ได้ทุกขณะจิตนะ เหมือนอาตมาบอกว่าทำได้ไหมทำได้แต่ยังทำอีกทำอีกทำซ้ำทำอยู่เพราะเราไม่ได้ทุกขณะจิตเราก็เพียรทำอยู่ไงทำแล้วทำอีกทำแล้วทำอีกทำแล้วทำอีกทำจนวันตายนั่นแหละ อาตมาบอกเลย ปฏิบัติจนวันตายไม่ใช่ว่าปฏิบัติวันนี้ฉันเลิกแล้วเหมือนพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านที่มีดวงตาเห็นธรรมท่านก็ยังปฏิบัติจนวันทุกขณะจิตของท่านเลยนะ ไม่ใช่ท่านไม่ปฏิบัตินะแต่ว่าของท่านมันคือล้นแล้วปฏิบัติจนเต็มพอดีแล้วอ่ะท่านไม่ต้องจูนแล้วอ่ะท่านพอดีของท่านแล้ว เหมือนกันอ่ะครูบาอาจารย์นะที่ว่ามีดวงตาเห็นธรรมแล้วท่านพอดีของท่านแล้วไม่ต้องไปปรับไปจูนไปอะไรท่านอีกแล้วท่านไม่ต้องปรับต้องจูนแต่เรานี่ล่ะ กิเลสหนาปัญญาหยาบเราต้องปรับต้องจูนเราสิ เราต้องปรับทุกขณะ จูนอยู่ตลอดเวลาจนเลย ไม่จูนไม่ปรับไม่จูนอยู่ไม่ได้ เหมือนวันนี้ <coughs> มันก็บอกว่า ธรรมะเนี่ย รู้กันหมดแหละถึงอาตมาบอกรู้ได้หมดแหละ ปฏิบัติเนี่ยทุกเกิดที่ไหนทุกคนก็รู้ อาตมาพูดได้เลย ทุกเกิดที่ไหนภพชาติเกิดที่ไหนบางท่านก็รู้ ถ้าคนที่นั่นจริงๆรู้แต่จะเข้าไปจัดการมันยังไงมันจะแยกมันออกมายังไงการปฏิบัติที่จะเข้าไปดูไปเข้าไปดูเข้าไปชำระเข้าชำระผิดทางก็ไม่ได้ด้วย สูตรการชำระจิตล้างจิตล้างใจชำระจิตใจเนี่ย อาตมาบอกเลยถ้าไม่ปฏิบัติไม่รู้หรอกชำระแบบไหน ชำระ <coughs> ถ้ารู้ก็รู้จากโปชัว โปชัวคืออะไร ที่อาตมาบอกรู้จากสคริปต์นะฟังจากคนนู้นบ้าง รู้จากหนังสือบ้าง ก็รู้แค่นั้นแหละ รู้แค่นั้นแหละความรู้มันก็อยู่เท่านั้นแหละมันไม่ไปไหนหรอก มันก็จะรู้เท่านั้นแหละแต่ถ้าว่า <coughs> คนที่ปฏิบัติไปแล้ว มันสามารถนั่งคุยแล้วฟังอาการแต่ละคน รู้เลย สามารถแก้อาการแต่ละคนได้ไม่ใช่รู้แค่อย่างหนึ่งอย่างใดอย่างเดียว มันรู้รอบ เพราะอะไรรู้มาจากที่เราตัวเราเข้าไปปฏิบัติถึงอาตมาให้ความสำคัญคือสติกับปฏิบัติลงมือทำเท่านั้นแหละอย่าไปอะไรมากจะได้วิตกกังวล วิตกกังวลอย่างที่อาตมาบอกเมื่อตอนเย็นผู้ใดที่ปฏิบัติอยู่ ยิ่งเกิดข้อสงสัยแล้วก็ อยู่อย่างนั้นแหละ อยู่อย่างนั้นแหละ <laughs> คือว่าสติอ่อนความเพียรอ่อนมาก ความเพียรอ่อนมากก็เหมือนเราก่อไฟอ่ะ ไฟอ่อนต้มอะไรก็ไม่ค่อยสุกกว่าจะสุกก็สุกช้า เห็นไหมแต่ถ้าไฟแรงล่ะเราต้มอะไรก็สุกเราพิจารณาอะไรก็ เลยปุ๊บเลยใช่ไหมเราใส่ปลาลงไปก็สุกเลยนะแต่ถ้าไฟมันอ่อนเมื่อไหร่ล่ะเราใส่ปลาลงไปโอ้ยเมื่อไหร่น้ำมันจะเดือดโอ้ นี่คือเรื่องจริงนะเนี่ยธรรมะเนี่ย คือปฏิบัติเนี่ย <coughs> มันหยิบยกมาถ้าคนปฏิบัตินี่มันเอาอะไรยกมามันนั่นหมดเลย เหมือนอาตมาถามว่าปฏิบัติไหมก็ไม่ต้องเชื่ออาตมาก็อยู่อย่างนี้ <laughs> ปฏิบัติไหมก็ไม่รู้ ก็ไม่รู้เขาว่าปฏิบัติหรือเปล่าแต่สำหรับเราว่าเราก็ไม่เคยปล่อยเรานะเราแค่ว่าแค่นั้น แต่อาตมาบอกข้อสังเกตแล้วคือผู้ปฏิบัติมานี่คือ <coughs> อาการไหนนี่ มันสามารถอธิบายได้หมด แล้วไม่ต้องเอาคำอธิบายเขาไม่ต้องเอาคำยากๆหรอก ถ้าปฏิบัตินี่หยิบยกอะไรง่ายของง่ายๆมาหยิบยกไม่ต้องมาโอ้ยภาษาบาลีอะไรมาอะไรสิอาตมาถามว่าเขาเก่งเก่งนะเขาเรียนบาลีมาเขาอ่านเขาจำความจำเขาดีมากอาตมายังทำไม่ได้เหมือนเขาเลยไอ้นั่นเราก็ต้องยอมรับนะว่าเขาเก่งจริงเขาเก่งจริงเขาเก่งในสิ่งที่เขาเรียนมา แต่ของเรานี่ไม่เก่งเพราะเราไม่ได้เรียน <laughs> ก็บอกว่าพูดภาษาบาลีมานี่เฮ้ยรู้เรื่องไหมเฮ้ยไม่รู้เรื่องหรอก พระพุทธเจ้าท่านไม่ได้พูดภาษาบาลีท่านสอน ท่านพูดภาษาธรรมดานี่แหละแต่เราไปแปลเป็นบาลีเฉยๆให้มันดูมนต์ขลังขึ้นเฉยๆให้มันดูเป็นจุดเด่น เหมือนไอ้พระอานนท์ท่านยังบอกอยู่เลยว่า <coughs> กับมหากัสสปะเราจะทำยังไงให้คำสอนพระพุทธเจ้า ให้ทุกคนได้เข้าถึงให้ทุกคนได้ฟังง่ายท่านเลยทำเป็นทำนองบทสวดจริงๆท่านก็พูดอย่างนี้แหละพูดธรรมดาอย่างนี้แหละ เอาสิ ใช่ไหมจริงๆท่านก็ธรรมดาถ้าไอ้ท่านพระอานนท์ ก็อะไรนะอีกท่านหนึ่งอาตมาก็ไม่รู้นะ ท่านกัสสปะหรือเปล่าที่ท่านว่าอยากให้ทะลุบำรุง โกณฑัญญะหรือเปล่า หรือมหาสกัปปะก็ไม่รู้เนาะ เพราะฉะนั้นโกณฑัญญะหรือเปล่า <coughs> อาตมาก็ไม่ได้ศึกษาเนาะ ที่บอกว่า <coughs> อยากจะทำ คำสอนพระพุทธเจ้าท่านเราจะทำแบบไหนดี ท่านเลยบอกว่าให้ทำนองทำเป็นทำนองบทสวด เป็นทำนองบทสวดเพราะอะไรทำไมถึงอาตมาถึงเชื่ออย่างนั้นก็อาตมาเนี่ยพอเข้าไปดูแล้วปฏิบัติเข้าไปแล้วเอาก็จริงๆอ่ะ <laughs> คนไม่ได้สงสัยเลย ไม่สงโอ้พระพุทธเจ้าท่านก็สอนไว้สอนไว้เนี่ยจริงๆความหมายที่เราอ่านหนังสือน่ะเราเคยแปลกันไหม <coughs> เราเคยสวดมนต์แปลกันไหมยังไม่รู้เลยบางท่าน สวดมนต์กันบอกสวดมนต์ทำวัดเย็นก็ทำเฉยๆ <laughs> เขาให้ทำก็ทำ ไม่รู้เรื่องโดยซ้ำบางขั้นนะ อย่างโยมบางท่านก็ให้สวดมนต์เนี่ยให้แปลนี่มันอาตมาเนี่ยลูกศิษย์อาตมามันก็อย่าแปลเลยมันนานเฝ้าอะไรเฝ้าสวดรีบสวดรีบเสร็จเนี่ยนะ <laughs> ห่วยทำอย่างนั้นได้อยู่บ่แล้วสวดทำไมล่ะ เราสวดสาธยายบทสัมมาสัมพุทธเจ้าเราสวดมนต์เพื่ออะไรหนึ่งระลึกคุณท่านสองให้เรารู้ความหมายของที่เราสวดเพื่อจะเอาคำที่เราสวดเนี่ยเข้าสู่จิตสู่ใจเราถ้าเราไม่รู้ภาษาบาลีไม่ได้ปุ่มไม่ได้แปลไม่ได้เรียนมาเราจะรู้ไหมว่าบทนั้นสวดว่าอะไรแล้วเราจะเอาหลักธรรมคำสอนไหนมาใส่เราล่ะเอ้ยเราก็ไม่รู้แล้ว <laughs> ใช่ไหมเมื่อไม่รู้เราจะเอาอะไรเข้าล่ะก็เอาแต่ความไม่รู้ไม่รู้ยิ่งปฏิบัติยิ่งสงสัยยิ่งสงสัยเพราะอะไรเอาไม่รู้นั่นแหละ <laughs> ปัญหาคือมันไม่รู้เลยมันก็ยิ่งสงสัยเนาะอ่ะ ทั้งคู่เนาะ เนี่ยแหละเพราะมันก็จะยิ่งสงสัยไปโอ้วันนี้พระจันทร์เต็มดวงเนาะ เดี๋ยว <coughs> อาตมาคุยเสร็จก็จะไปเดินต่อไม่ได้เดินมา <coughs> 2 วันแล้วป่ะ2 วัน 3 วัน 2 วัน วัน 3 วัน2 วัน 2 คืน 2 คืนไม่ได้เดิน ถ้าไม่ได้เดินคืนนี้ก็คืนที่3แต่ดูสุขภาพร่างกายเราโอเคแล้วเราโอเคแล้วเราก็ ทำดู แล้วก็เดินผ่อนคลายของเราเนี่ยถ้าไม่เดินเลยมันก็หนัก อาตมาชอบเดินเดินเล่น เดินไปเรื่อยๆดูธรรมชาติเหมือนวันนี้ก็ลงไป ก็ขึ้นมาก็ทุ่มครึ่งนะ ทุ่มกว่ามืดหมดเลย <laughs> เราก็ได้ตะเกียงจุดตะเกียง จุดตะเกียงเลย จุดตะเกียงเราก็ตั้งอยู่ดูธรรมชาติ มันว่ามืดก็ไม่มืดหรอกเพราะ พระจันทร์มันขึ้นแต่หัววันนั้นตั้งแต่ทุ่มนึงมันขึ้นแล้ว พระจันทร์สวยมากเต็มดวงเลย อาตมานี่ชอบมากเลยพระจันทร์สีพระจันทร์เนี่ยวันไหนพระจันทร์เต็มดวงโอ้ภาวนาดีมากอาตมาบอก ภาวนาดีมากคือไม่ต้องใช้แสงไฟเลย คือพระจันทร์นี่ยิ่งถ้าอยู่บนเขานะ ที่อยู่บนเขาสูงๆนะโอ้ย สุดยอดจริงๆมันจะเห็นลายมือเลยนะแต่ว่ามันต้องอยู่ในที่โล่งนะมันจะเห็นลายมือหิน เดินไปมันจะเห็นอังสาดาวปลิวว่อนว่อน เมื่อลมพัดแล้วกลางคืนอากาศมันเย็นไง <laughs> ที่อาตมาชอบอากาศมันเย็นไง อากาศมันเย็น ใครจะบอกว่าอาตมาติดอากาศเย็นก็แล้วแต่กันนะอากาศเย็นเราก็ว่าเย็นเลยนะ ใช่ไหม ก็ที่มันสัปปายะอากาศมันสัปปายะกับเรามันก็เลยเดินสติเดินปัญญาอะไรมันก็ง่าย เวลาเราเข้าสมาธิเราก็ง่าย เข้าสมาธิของเรามันก็ง่ายแต่ถ้าเราไปนั่งร้อนร้อนล่ะ นั่งร้อนล่ะโอ้มันก็เข้าได้ไหมเข้าได้แต่มันก็นานหน่อย แต่ว่าถ้าที่มันสัปปายะกับเราอากาศมันเหมือน เขาเรียกว่าสิ่งแวดล้อมมันสัปปายะกับเราเนี่ยมันทำสมาธิง่ายมาก ทำสมาธิง่ายมากอาตมาชอบ กลางคืนดึกๆอย่างเงี้ยจะบรรยากาศหนึ่งมันจะดีมันจะมีความวังเวงเขาเรียกว่ามีความสงบในตัวมัน ความสงบคือมันขาดจากเสียงสุนัขบ้างเสียงผู้เสียงคนบ้างสัญญาความจำมันไม่มีไง มันก็จะมีแต่เสียงธรรมชาติ อาตมาบอกได้เลย มันมีแต่เสียงธรรมชาติมันก็ดีนะ อาตมาบอกเลยว่าดีมากมีเสียงธรรมชาติแล้ว เสียงธรรมชาติเนี่ยเวลาเราเข้าสมาธิหรืออะไรมันก็ง่าย มันก็ง่าย ดังนั้นนี่แหละ <coughs> ปฏิบัติเนี่ยมันไม่ยากหรอกไปศึกษามันมา แต่สิ่งที่ยากก็คือ สิ่งที่ยากก็คือที่สุดก็คือว่า ความเด็ดเดี่ยวกับความเพียร ต้องมีความเพียรให้เยอะจงให้มีความเพียร เราจะทำยังไงให้เรามีความเพียรอยู่ตลอดเวลานั่นแหละ ความเพียรนี่มันหาซื้อมันไม่มีในตำรับตำรานะ ความเพียรนี่ไม่มีในตำรับตำรามันอยู่ในตัวเรา จงค้นหาความเพียรในตัวเองปฏิบัติธรรมะนะ ถ้าผู้สนใจที่อยากจะศึกษาทางออกจากทุกข์สุขอันเป็นนิรันดร์ จงตามหาความเพียรที่มันอยู่กับเรานี่ อย่าไปตามหาธรรมะ ตามหาความเพียรเลย เมื่อทุกคนนั่นน่ะการรู้ว่าหลักการปฏิบัตินะทุกคนรู้หมดนั่นแหละ อาตมาพูดได้เลย แต่ต้องตามหาความเพียรทำยังไงให้เรามีความเพียรทำให้เรามีความมานะอดทน ทำให้เราทำยังไงให้เรามีความเพียรความมานะอดทนความสงบของจิตความเด็ดเดี่ยวของจิตของใจเรา ให้เข้าถึงจิตถึงใจเราแค่นั้นแหละ มันก็บอกว่าธรรมะเนี่ย <coughs> ต้องให้เข้าถึงจริงๆต้องให้ความเพียรเข้าถึงจิตถึงใจ แต่อย่าได้เอาธรรมะเข้าถึงจิตถึงใจเลยมันถึงของมันเอง ถ้ามีความเพียรแล้ว ถ้ามีความเพียรแล้วธรรมะมันเข้าสู่จิตสู่ใจเราเองแต่ถ้าไม่มีความเพียรแล้วอย่าถามเลย อย่าถามเลย ถามไปก็ไม่รู้หรอกถามไปไม่มีความเพียรไม่มีหลักการของตัวเองแล้วก็ไม่นั่นนะเพราะอะไรตัวเองยังไม่มีความศรัทธาในตัวเองเลย ยังไม่มีสัจจะในตัวเองเลย พูดไปแล้วมันจะเข้าใจไหมใช่ไหม มันธรรมะนะโอ้ไม่มีอะไรพูดมันไม่มีคำพูดที่ยาวมากหรอก อาตมาบอกได้เลยแต่สิ่งที่อาตมาพูดมานี้คือหลักการปฏิบัติเท่านั้น แต่ธรรมะเขาเข้าถึงจิตถึงใจแล้วมันไม่มีอะไรต้องพูดมากดีกับชั่วนั่นแหละ ดีกับชั่วกับปล่อยวางนั่นแหละ ทำตัวเองให้ว่างนั่นแหละ ธรรมะคือทำตัวเองให้ว่าง ทำตัวเองให้ว่างให้สุดๆให้จิตใจมันปล่อยวางว่างอยู่ตลอดเวลา ไม่เอาอะไรทั้งนั้น คำว่าไม่เอาไม่ใช่ว่าไม่เอาทั้งโลกอยู่ซื่อๆมันควรไม่ทำการทำงานมันก็ไม่ใช่นะไอ้นั่นก็เรียกว่า มันวางแบบโง่ๆวางแบบโง่ๆวางมีแต่กิเลสตัณหา เอาแต่ความสบายใส่ตัว บอกแล้วจงระวัง ผู้ปฏิบัติมันไม่มีทางลัดหรอก ลัดที่สุดก็ความเพียรนั่นแหละ กายกับจิตนะดูจิตนั่นแหละ ถึงยังไงดูจิตยังไงก็ช่างมันก็ต้องกลับมาดูสติ กลับมาดูกาย ถ้าดูแต่จิตอย่างเดียวมันก็เผลอไปนู่นแหละบางทีตามจิตอีกตามไปด้วยไม่รู้ตัวอีกอาตมาเคยโดนหลอก โอ้ยบางทีบอกโอ้ยเราดูจิตนะเราดูจิตนะที่ไหนได้มันพาเราไปนู่นไปนี่ไปนู่นไปนี่คิดไปนู่นไปนี่ดูดูดูระลึกดูว่าคิดเรื่องนี้ดึงมาลงลมดึงมาลงลมมันก็ได้แค่หลอกตัวเองเท่านั้นแหละ เพราะว่าตอนที่มันฟุ้งอยู่เนี่ยบางทีโดนหลอกนะ แต่ว่า ทุกคนก็ต้องเอาอานาปานสติ เป็นจุดเหมือนกัน แต่ก่อนจะถึง อาตมามองเนี่ยอานาปานสติคือการดูจิตที่ละเอียดแล้ว ดูจิตที่ละเอียด แต่อันดับแรกนี่ก็ต้องดูของหยาบก่อน อาตมานี่ สุดหัวใจเหมือนกันอานาปานสติ แต่ผู้ปฏิบัตินี่อาตมาพูดถึงเรื่อง ก <coughs> ารปฏิบัติของอาตมาอาตมาดูกายก่อน กายานุสติ ก่อน ระลึกดูกายระลึกรู้กายก่อน พอรู้กายแล้วตนกายเป็นสมาธิแล้วก็มาดูเคลื่อนมาอานาปานสติ มาดูจิต ความคิดใดมันเกิดขึ้น ฟอกมัน ชำระล้างมัน ให้เป็นใจล้วน แต่ถ้าเมื่อไหร่มันฟุ้งไปอีกแล้วก็มันเผลอไปอีกแล้วก็กลับมาเอาระลึกกายอีกอยู่อย่างนั้น อยู่อย่างนั้นไม่จบไม่สิ้น ปล่อยไม่ได้ปล่อยไม่ได้ปล่อยกายไม่ได้ ผู้ปฏิบัติปล่อยกายกับจิตไม่ได้ ถ้าปล่อยกายก็จิตก็ตามจิตไม่ทัน อาตมาบอกเลย ปล่อยกายก็ดูจิตไม่ทัน มันก็ดูได้กับความคิดนั่นแหละมันหยุดไม่ได้ถ้าปล่อยกายแล้วหยุดไม่ได้หยุดความคิดไม่ได้ มันหยุดไม่ได้เลย ถ้าปล่อยกาย บางทีถ้ามันฟุ้งมากมันไหลไปมากอานาปานสติเอาไม่อยู่ด้วย ดูลมเอาไม่อยู่ด้วย บางทีก็ดูลมเอาไม่อยู่ ถ้าสภาวะนั้นมันฟุ้งคือว่าเราจะปรับเปลี่ยนยังไงก็คือเปลี่ยน <coughs> อิริยาบถมันต้องดูสถานการณ์ ต้องดูความเป็นจริงปัจจัยแห่งความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นกับเรา แค่เรายอมรับมันเท่านั้นแล้วมันก็จะเจริญไปเยอะ มันก็จะหายข้อสงสัยอาตมาบอกได้เลยผู้ปฏิบัติสงสัยกันทุกคน อย่าได้โกหกตัวเองเนาะ อย่าได้โกหกตัวเองสงสัยกันเยอะ นอกจากว่าผู้ที่ว่าได้เข้าไปรู้ตรงนั้นแล้วจะไม่สงสัยแล้ว แต่ถ้าเมื่อใดที่เรายังมีข้อสงสัยอยู่คือเรายังไม่รู้ตรงนั้น มียังต้องมีความเพียรให้เยอะ กับต้องดูไอ้กายานุสติให้มากๆกายานุสติให้มากๆคือดูกายนี่แหละ มันจะหันซ้ายหันขวามันจะ ลุกจะเดินจะนั่งจะเหินอย่างเงี้ย เราดูตรงนี้ เราดูตรงนี้ให้เยอะๆแล้วมันก็จะตามจิตทันที ถ้ายังตามจิตไม่ทันอยู่ มันจะชำระได้ยังไงนะทีนี้ <laughs> จิตยังดูไม่ทันมันเลยเอานะ จิตมันออกนอกไปออกนอกไปออกนอกไปมันไม่อยู่กับกายหรอกเราจะชำระได้ไงเหมือนเด็กอ่ะอาตมาพูดอย่างนี้ เด็กอยู่นู่นแล้วเราถังน้ำเราเนี่ยเราจะอาบน้ำให้เด็กถังน้ำอยู่นี่เด็กมันยังวิ่งอยู่นู่นเลยเราจะอาบน้ำอยู่นี่ได้ยังไงเราจะอาบน้ำให้เด็กได้ไหมเพราะเด็กมันยังไม่มาเหมือนกันนะ จิตเรายังไม่ได้อยู่กับเนื้อกับตัวเราเลย เราจะชำระได้ยังไง เรายังรวมจิตรวมใจไม่ได้ ก็เลยถึงบอกว่าการชำระจิตนี่ต้องให้จิตเป็นสมาธิ มันจะได้เห็นมันจะแยกใจได้ ก็วันนี้ก็ดึกแล้วเนาะก็ขออนุโมทนาสาธุกับญาติโยมทั้งหลายเนาะบุญกุศลอันใดที่อาตมาได้แสดงไว้ดีแล้วก็ขอส่งเสริมให้ญาติโยมทั้งหลายจงมีความสุขความเจริญสาธุ
สาธุสาธุสาธุ